จริงเหรอผู้กอง
จริงสิ คุณหมอวาสนาเนี่ยเข้ามาช่วยฉันให้ฉันปรับความเข้าใจกับนายเก่ง เรื่องมันถึงเกิดขึ้นแบบนั้นน่ะ ถ้านายไม่เชื่อฉันนะ จะให้ฉันพิสูจน์ก็ได้
ไม่ต้องพิสูจน์หรอก แค่ผู้กองช่วยอะไรผมอย่างหนึ่งก็พอ
เฮ้ยเจด ข้าวเสร็จแล้วไปกินข้าวกันดีกว่าปะ
ครับพี่
ไป
นายก นี่นายจะปีนเข้าไปจริงๆเหรอ
คุณหมอเขาไม่ยอมคุยกับผมจะง้อเขาต้องทำแบบนี้แหละ เอาเถอะผู้กอง มาถึงที่นี่แล้ว จะถามอะไรอีก
แต่ฉันเป็นตำรวจนะทำอย่างนี้มันผิดกฎหมายนะยง
นี่ผู้กอง ง้อสาวผิดกฎหมายตรงไหน
ง้อไม่ผิดหรอกแต่ปีนเข้าบ้านนะผิดแน่
ผู้กอง ผู้กองพูดแบบเนี้ยมีหัวใจไหมเนี่ยเคยมีความรักไหม ลองมองโลกแบบคนที่เขามีความรักดูบ้าง ผมว่านะคุณหมอจะดีใจด้วยซ้ำที่เราร่วมมือกัน
นายเข้าไปง้ออย่างเดียวนะ ถ้านายทำอย่างอื่นเนี่ยฉันจับนายเข้าคุกแน่นายง
เอาหน้าผู้กองแค่ดูลาดล้างผมก็พอแล้ว
แล้วนี่นายจะเข้าไปยังไง คิดไม่ออกอะสิ ถ้าคิดไม่ออก ไปกลับ ไปเร็ว
ผู้กอง คิดออกแล้วไปด้วยเนี่ย
เฮ้ย ถ้านายทำอย่างนี้เนี่ยฉันไม่ช่วยนะเว้ย
ผู้กอง เอานะเอาใจช่วยผมก็พอดูลาดล้างให้ผมผมจะไปด้วยไอ้นี่
เฮ้ย
อยู่นี่ผู้กอง
เฮ้ย
โอ้โห
เป็นนางสิงสวนทางเถื่อนฝ่าความเลวร้ายล้างบางหัวคนโฉดไม่ว่า